I rise in the night, it's so lonely. Can't help wish for something else. Gray clouds in my head, they keep growing.
ชีวิตคุณแม่
Constant rain, it can't be helped.
มันมันหนึ่งทำอะไรบ้างคะ
ยังไม่เล่าเลยค่ะ เยอะ
เยอะ
เยอะ เยอะที่ดูได้ขายข้าวตอนสี่ทุ่มค่ะ
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สี่ทุ่ม
ชีวิตมนุษย์แม่
อ่ะชุดใหม่ตัวนี่โอ้ ฉลองชุดใหม่หน่อย
น่ารักจ้ะ
น่ารักมาก
เผื่อมากเลย ลูกสองเดือนเผื่อหกถึงเก้า
อืม เผื่อเยอะเลย
นี่คือชุดนอนค่ะ
อืม
ช่วงนี้หน้าฝนใส่อุ่นๆหน่อยค่ะ
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ก็แม่ซื้อให้
อ๋อ
ห้าตัวหกตัว
ไหนอันไหนที่ซื้อใหม่วันนี้
สี่สี่สี่
อืม
เออ
โอ้ใส่เหมือนเด็กโตเลย กี่เดือนนะ
หกถึงเก้า
หกถึงเก้า โอ้ใหญ่มากครับเหมาะสำหรับเด็กโตเลย
ก็เผื่อแป๊บเดียวค่ะเด็กโต
แต่นี่จะ
อันนี้มันมันมันเผื่อหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวมันจะแพงนะคะถ้าสามร้อยกว่าร่วงหน้า
อื ม แต่นิชาก็โตแล้วค่ะ
ค่ะหน้าหนาวมันก็จะแพงแต่อันนี้มันหน้าร้อนก็ใส่ได้เพราะผ้ามันเย็นสบาย
อืม
ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ผ้าหนาว
นิชาหลับอยู่ แม่ก็ ใกล้จะได้เวลาไปทำงานแล้วนะคะ
ไม่พูดค่ะอย่าร้องไห้
คำถามแรงไปใช่ไหมนี่
ไม่ใช่ค่ะถ้าจำเป็นไม่ต้องพูด
น่าจะแรงๆสำหรับคุณแม่ๆทุกคนนะครับ
พูดเบาๆพูดเบา
อยู่กับลูกช่วงลาคลอด ใกล้วันไปทำงานก็จะ ฮ่า <laughs> ถอนหายใจยาวๆ
อยากอยู่กับเขาทุกช่วงเวลา
Gray clouds in my head, they keep growing. Constant rain, it can't be helped. I'm fighting it, it's making it so hard. Yeah. You asking me why I'm feeling so far.